ดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงค้นเมะขอบคุณที่ติดตามมาถึง สิบ อี พี นะครับผมสำหรับใครไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะไปเราไปดูกันเลยเมื่อพูดถึงการ์ตูนแนวหุ่นยนต์สู้รบเราจะคิดถึงเรื่องอะไรใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะเปิดประวัติการ์ตูนเรื่อง GunDam นั่นเองนะครับผมก็เพลงที่ผมใช้ในประกอบคลิปตอนนี้คือ GunDam Build Fighter โอ พี สอง นะครับเออเผื่อใครอยากรู้อ่านมาเปิดประวัติกันเลยปะ GunDam เป็นซีรีส์แอนิเมชันญี่ปุ่นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ต่อสู้ขนาดยักษ์สร้างโดยบริษัทซันไลท์อีกเช่นเคย GunDam นับเป็นอนิเมะซีรีส์แรกซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มการ์ตูนหุ่นยนต์แนว Real Robot มีการสร้างภาคต่อและภาคใหม่มาจนถึงปัจจุบัน และในบางตอนของ GunDam หลายๆซีรีส์ซันไลท์ได้สร้างใหม่หรือสร้างเพิ่มเติมแบบขยายเอ้ยทุยขยายจากถ่ายความจากเนื้อเรื่องเดิมในรูปแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก โดยรวมกันในชื่อ GunDam Evolute ออกมาสำหรับคำว่า GunDam เป็นคำเรียกรวมๆของซีรีส์สองกลุ่มคือ กลุ่มที่ใช้ระบบปฏิทินแบบ Universal Century นะครับผมหรือ Mobile Suit Gundam และกลุ่มจักรวาลคู่ขนานอื่นๆ เช่น Gundam Wings Gundam X และ Gundam Seed นอกจากนี้ยังมีเอ่อเรื่องชุด เอส ดี Gundam ซึ่ง เอส ดี เป็นตัวย่อจากคำว่า Super Default ภาคแรกๆของ เอส ดี Gundam มีเนื้อหาที่แนวตลกขบขันและล้อเลียนเนื้อหาภาคหลัก ผู้กำกับและเขียนบท GunDam ภาคแรกๆคือโทมิโนะโยชิ ยุกิ ผู้ออกแบบตัวละครคือยาชุฮิโกะโยชิกะสุหรือ Yes ยัสนะครับยัสหรือเยสนี่แหละ ในเรื่องของ GunDam ยังมีการเผยแพร่ในรูปแบบหนังสือการ์ตูนและนิยาย ซึ่งมีทั้งเนื้อเรื่อง ซึ่งเป็นการดัดแปลงดัดทอน หรือขยายในความจากเนื้อเรื่องในอนิเมะซีรีส์กับเรื่องที่เป็นภาพประกอบของเรื่องหลักปัจจุบันหนังสือการ์ตูนมีตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์หลายแห่ง เช่น บงกล พับลิชซิ่ง และสยามอินเตอร์คอมิก ก็ประมาณนี้แหละครับผมประวัติ GunDam ผมขี้เกียจขยายเพิ่มเนื่องจากเอ่อซีเอ่อซีรีส์นี้ที่ผมทำนี่คนดูค่อนข้างที่จะน้อยนะ ก็ในแหละก็มีแค่นี้แหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าช่วยเข้าสู่เครื่องกระโปรงผม ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike ชอบมากกด subscribe นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ายังจะมีคนดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะ แต่ก็จะทำอยู่ดีแหละ เออไป บายครับ
ついて見失ってもまた忘れられ ないから。
The skies are gray, but we're still showing off our faith. もう気にもならないぜ Brave the pain. Uh, 掴み取るのさ栄光。そのハートに。